<laughs> เออ
ไม่จริงๆก็ก็เป็นเป็นการแบบเขาเรียกว่าเป็น new arrange เฉยๆก็คือมามาเอาเพลงมาทำใหม่ให้มันเข้ากับซีรีส์แค่นั้นเองครับ ถ้าเป็นเวอร์ชัน original ก็คงน่าจะร้องไม่ได้แหละ
เออ
ใช่
ตอนแรกได้ที่เขาบอกว่าให้รับบทบาทร้องเพลงเราหนักใจไหมครับหรือว่ายินดี
ยินดีมากครับเพราะว่าชอบอยู่แล้วแม้ว่าจะร้องเพี้ยนบ้างก็ตาม
เออ <laughs> เออแต่ว่า feedback ก็น่ารักเหมือนเดิม
แฟนๆแฟนๆชอบครับ
ใช่
ส่วนตัวเองก็ชอบเหมือนกัน
พูดถึงการทำงานมันยากยังไงสำหรับซิงเกิลนี้
ก็อย่างที่รู้กันเพลงนี้ด้วยกลิ่นอายเดิมอะครับ มันเป็นเพลงร็อก เพลงร็อกแล้วก็ original อ่ะเป็นพี่คิว
เออ
พี่คิววงฟลัวเขาก็ร้องไว้แบบคีย์เขาสูงมากอยู่แล้ว เราก็มีความกดดันในในจุดนี้ว่าเป็นเพลงที่คีย์เพลงมันสูง แล้วเราไม่ไม่ได้เป็นนักร้องอาชีพขนาดนั้น มันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำได้ปะวะ แต่สุดท้ายสุดท้ายก็เขาก็เขาก็ยอมทำให้ให้พวกเราทั้งสองคนเนี่ยสามารถที่จะร้องออกไปได้
บอก เออ บอกเขาไปสิเบื้องหลังต้องถึงขั้นดมยาดมถือไว้ตลอด
จริงเหรอ
เขาเข้าห้องอัดก็คือผมผมต้องถือยาดมไว้ตลอดเวลา
เพราะอะไรโปรดิวเซอร์กดดันหรือว่ายังไงคะ
มันเสียงสูงอะมันใช้ลมเยอะมากจนเราไม่ใช่นักร้องอาชีพอะ ร้องเพลงจนจะเป็นลม
<laughs> ถึงขั้นนั้นเลย
ใช่ เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเลย
แต่ว่ากระแสกระแสซีรีส์ตอนนี้ก็แบบแฟนๆต้อนรับเยอะมาก
แฟนๆก็ก็ติดติดตามเยอะแล้วก็ชื่นชอบชื่นชอบซีรีส์ของพวกเราครับ ก็ ก็ไม่รู้ว่าถูกใจจริงเปล่า
เออ
หรือว่าแค่แกล้งชม
โอ้ย
โว้ยบ้า
ชมจริงสิ
ยอ
ตอนนั้น
หลายคนก็หายคิดถึงไงบอกว่าฟิล์มกับแจมกลับมาแล้ว
ใช่ครับก็ เหลือกี่ อี พี ก็ไม่รู้ใกล้แล้วอะใกล้ใกล้จบแล้วก็
ได้แล้ว
ก็ถ้าถ้าไม่มีอะไรให้ดูก็ย้อนกลับไปดูย้อนหลังแล้วกัน
<laughs> จริงๆโปรเจกต์นี้มันต่อเนื่องเรื่อง fan meeting อะไรบ้างไหมครับ
อะไรนะครับ
มีบทเอ่อต่อเนื่องไปเรื่อง fan meeting อะไรบ้างไหม
หมายถึงว่าหลังจบโปรเจกต์นี้เหรอครับก็ก็เดี๋ยวมีครับ
เอออะไร
เดี๋ยวมีก็ต้องต้องรอติดตาม
จริงๆจริงๆฟิล์มกับแจมมีคุยกันมาว่าจริงๆอยากไป fan meeting ต่างประเทศนะ
อ่าเพิ่งเพิ่งไปมาครั้งแรกครับ ไปมาก็ถ้ามีโอกาสไปไปอีกก็อยากไป
อ่ะพูดถึงพูดถึงความรู้สึกที่ไปครั้งล่าสุดเป็นไงบ้าง
อ๋อที่มาเก๊าก็แฟนๆน่ารักครับแฟนๆแบบให้การตอบรับดีมาก
ใช่
แล้วก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่รู้สึกว่า อยากกลับไปอีกมันแบบมันมีวัฒนธรรมหลาย ๆ อย่างรวมอยู่ในที่เดียว อาหารอร่อย แล้วก็ ทาร์ตไข่อร่อย
inter inter fan เขาขุนดีไหมเขาแบบ
ฝุ่นดีมาก
ส่งอาหารน้ำถึง
ทั้งทาร์ตไข่ทั้งข้าวหมูแดงโอ้โห
เออ เต็มที่
กินทั้งวันทั้งคืนจริง
กลับมาค่อยออกกำลังกาย
ๆ น้ำหนักลง <laughs>
โอ้ย เคยกินยังไงเนี่ย
เพราะอะไรน้ำหนักลง
ไม่รู้เหมือนกันยิ่งรู้สึกว่ายิ่งกินยิ่งยิ่งลง
หรอ
ลดลด
ทำไมดีจัง
ทำยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำยังไง
เออ
จริง ทุกวันนี้น้ำหนักยิ่งกินยิ่งลง
จริงเหรอ เออ งานหนักหรอทำงานหนักหรอ
ตรง หนักไหมไม่รู้เหมือนกัน
หรือเพราะเราออกกำลังกายหนัก
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยออกหรอก
ไม่ค่อยออกด้วยแต่น้ำหนักลง
แต่ว่ายิ่งกินก็ยิ่งลง
เอออ่ะช่วงนี้ก็งานก็งานก็แน่นๆแหละเนาะเดิน
งานก็แน่นครับ
เดินสายเราเรา manage สุขภาพตัวเองยังไงบ้างให้มันแบบ stable ไปเรื่อย
จริง ๆก็ รู้สึกว่าหลังๆหันกลับมาใส่ใจเรื่องสุขภาพของตัวเองมากขึ้นมากกว่ารูปร่าง เพราะว่ารู้สึกว่า พออายุเข้าเลขสามแล้วอะยิ่งพูดก็ยิ่งเจ็บ
เออ
ได้แล้ว
แค่เลขสาม
ยิ่งพูดก็ยิ่งเจ็บ
เลขสามคือเลขสามคือแซ่บที่ผ่านมาแล้ว
เออสามคือแซ่บสี่
แต่ แต่ร่างผ่านหมายถึงว่าผ่านคนอายุเลขสามหรือว่าผ่านตอนเลขสามมา
ผ่านเลขสามมาแล้ว
หมายถึงว่าคือ
แรงมาก
คือผมแค่รู้สึกว่าร่างกายมันมีอาการบางอย่างที่มันฟ้องออกมาว่าแบบเฮ้ยมันไม่เหมือนตอนเลขสองแล้วนะ มันก็เลยรู้สึกว่า เราต้องต้องใส่ใจกับสุขภาพของตัวเองมากขึ้น
อย่างที่เราเห็นคือมันมีอาการอะไรบ้างที่แบบเรารู้สึกได้ว่า เออ ร่างกายเราเริ่มแล้วนะ
นอนเท่าเดิมแต่ว่ามันไม่หายเหนื่อย
อืม
ตาแห้งบ่อยขึ้นง่ายขึ้น
อืม
แล้วก็เพลียง่ายขึ้น
อันนี้
หน้ามืดบ่อย
อ๋ออันนี้ก็ถามคุณหมอไหมว่ามันเกิดจากอะไรพักผ่อนน้อยจริงๆ
ยังไม่ได้ไปหาหมอเลย
เออ <laughs> แต่ก็เราก็เป็นคนพักผ่อนไม่ไม่ไม่เยอะอยู่
ช่วงช่วงที่แบบถ่ายหนักๆอะครับ มันจะเป็นช่วงที่ช่วงที่มันไม่มีเวลาไปหาคุณหมอเลย
แล้วเราโน้มสุขภาพยังไงขึ้นมาให้มันแบบว่า
อัดทุกอย่างที่มี
วิตามิน
วิตามิน ใช่คือคนกินวิตามินเยอะ แล้วก็แรกๆอะผมจะแบบบ้าออกกำลังกายมาก เดี๋ยวนี้ผมก็จะแบบ ผมจะเพลาลงแล้วก็ให้เวลากับการพักผ่อนมากขึ้น แต่ว่ายังคุมเรื่องอาหารอยู่แค่นั้นเอง
เอาบอกแฟนๆหน่อยกลัวแฟนๆเป็นห่วงว่าอุ๊ยฟิล์มไม่ค่อยได้นอนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
มันมี
ก็ก็แล้วแต่ช่วงครับ บางช่วงก็ได้นอนเยอะ
<laughs>
บางช่วงก็นอนเยอะแบบนอนไปเลย
เออเออ
บางช่วงก็ไม่ได้นอนก็คือแบบ ก็เพื่อแฟนๆไง เพื่อแฟนๆเราทำผลงานออกมาเพื่อแฟนๆไม่ได้อดนอนอดหลับอดนอนไปไปเที่ยว
เออ
อ่า
เออ
เออ
happy happy
เอา plan plan หลับ plan plan หลังจากนี้ inter inter fan จะได้เจออีกไหม
เออ plan หลังจากนี้น่าจะมีน่าจะมีให้ inter fan ได้เจอในในต่างประเทศอีกสำหรับเอ่อแจมฟิล์มครับ
เออ
รอลุ้นเนาะ
แล้วก็โปรเจกต์อื่นๆของพวกเราทั้งสองคนทั้งตัวผมเอง
อ๋อ
แล้วก็ตัวแจมเองก็ฝากแฟนๆติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
โอเคจ้าขอบคุณค่ะพี่ฟิล์ม
โอเค ขอบคุณครับพี่ฟิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ล์มถ่ายรูป
พี่ครับ